Angel 789 Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการ ซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณเอเวลินแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณเอเวลินเพมลี ตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel 789 Realty สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai พบกันเป็นประจำทุกๆวันนะครับในช่วงพลบค่ำอย่างนี้ครับ ในรายการคุยกันวันละเรื่องสองเรื่อง เป็นรายการสดครับที่ผมออกมาพบกับท่านผู้ชม เพื่อที่จะนำเอาข่าวสารบ้านเมืองที่น่าสนใจครับ มาเล่าให้กับท่านผู้ชมทุกท่านได้รับฟังกันในช่วงเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนี้แหละครับ ทุ่มครึ่งถึง2 ทุ่มครับ คุยกันวันละเรื่องสองเรื่อง ในคืนนี้ครับฉากหลังครับท่านผู้ชมก็ต้องให้เข้ากับสถานการณ์ครับ เสื้อผ้าหน้าผมของ ผู้ดำเนินรายการครับท่านผู้ชม Director Silapachai ก็ต้องจัดเต็มเช่นเดียวกันครับท่านผู้ชม <laughs> ท่านผู้ชมหลายๆท่านนี่อาจจะไม่ทราบนะครับ ผมก็มีเชื้อจีนเหมือนกันแหละครับท่านผู้ชมครับ แต่ว่า ผิวมันไม่ค่อยให้เท่าไหร่นะครับ คุณปู่ของผมครับอากงของผมเนี่ยมาจากมณฑลกวางตุ้งครับท่านผู้ชม หลายคนบอกโอ้ย นี่เหรอเชื้อจีนเหรอเอาเลยครับท่านผู้ชมวันนี้ก็เลยต้องมีการทำพิธีไหว้เจ้าครับท่านผู้ชม ก็ซินเจียยู่อีซินนี้หวดใจครับท่านผู้ชมขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่ชมรายการของผมให้กำลังใจผมมาโดยตลอดครับ วันนี้ในโอกาสวันตรุษจีนครับก็ขอให้ สมความปรารถนาทุกอย่างครับแม้ว่าความปรารถนาว่าจะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1ครับถูกหวยเนี่ยมันหายไปเรียบร้อยแล้วหรือว่าใครถูกครับก็โอเคใครไม่ถูกครับก็อย่าย่อท้อครับก็ทำต่อไปครับท่านผู้ชมไม่ต้องไปย่อท้อกับมันครับย่อท้อเมื่อไหร่เราก็จะไม่ได้ครับท่านผู้ชม <laughs> หลายคนบอกว่าซื้ออย่างอื่นดีกว่าเถอะเอาที่มันชัวร์ๆก็แล้วแต่ครับ คืนนี้ครับบรรยากาศที่ตัวเมืองหาดใหญ่ครับ หาดใหญ่ไชน่าทาวน์ครับตรงนี้ก็จะเป็นประตูเมืองครับท่านผู้ชมซึ่งทำเป็นประตูเหมือนกับเป็นประตูเข้าไปในเมืองจีนนะครับท่านผู้ชมคล้ายๆกับที่เยาวราชนะครับท่านผู้ชม ก็เลยนำเอา ภาพของประตูเมืองหาดใหญ่ไชน่าทาวน์ครับ <coughs> ขอโทษครับ <coughs> แหม วันนี้ ไหว้เจ้านานไปหน่อยครับโดนควันครับท่านผู้ชม <laughs> ธูปครับท่านผู้ชมเอาโอเคครับขอไปท่านผู้ชมด้วยครับ ประตู เข้าไปในงานครับหาดใหญ่ไชน่าทาวน์ครับคล้ายๆกับที่เยาวราชเช่นเดียวกันครับ คืนนี้ครับก็คงจะ นำเอาเรื่องราวข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ การจัดตั้งรัฐบาลครับท่านผู้ชม บางคนบอกว่าจัดตั้งรัฐบาลได้ยังไงเขายังไม่ได้รับรองผล ก็เขาก็ฟอร์มทีมกันไว้ก่อนนะครับ เขาก็ไปสู่ขอกันก่อนเขาก็งอนกันบ้างเขาก็ยอมแล้วครับยอมแล้วไม่เล่นตัวอีกแล้วกันบ้างครับท่านผู้ชม บางคนบอกว่า no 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 เขายื่นศาลปกครองศาลปกครองรับแล้ววันนี้ก็มีคนมายื่นผู้ตรวจการแผ่นดินอีก เพื่อที่จะให้การเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยมันเป็นโมฆะนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าไอ้นั่นแหละครับไอ้บาร์โค้ดและก็ QR code นั่นแหละที่กกต.ตอนนี้ อธิบายแล้ว มันไม่ชัดเจนครับหลายๆคนบอกอธิบายยิ่งอธิบายมันยิ่งเข้าตัวสำหรับกกต.เนี่ย ว่าการเลือกตั้งครั้งนี้มันขัดรัฐธรรมนูญหรือเปล่า เพราะว่าตามรัฐธรรมนูญแล้วเนี่ยกำหนดให้การลงคะแนนเสียงครับเป็นสิทธิ์ส่วนบุคคลครับคนอื่นรู้ไม่ได้ครับ แต่อันนี้หลายๆคนครับบอกว่าก็มันรู้ได้นี่ มันสามารถสอบย้อนหลังได้จากไอ้ QR code ไอ้บาร์โค้ดนั่นแหละ ต้นขั้วกับไอ้ตัวใบเนี่ย มันสามารถที่จะรู้ได้เลยว่าเป็นของใครครับท่านผู้ชม วันนี้หลายคนก็ออกมาบอกอธิบายมันชัดกันอีก เหมือนกับเช็คกันแหละเหมือนกับเช็คไอ้ต้นไอ้เล่มที่เป็นเล่มนั่นคือไอ้บัตรเลือกตั้งที่เป็นเล่ม มันก็มี QR code อยู่แล้วข้างในมันก็จะมี เป็นใบใช่ไหมเช็คสมุดเช็คข้างในก็ยังมีใบเช็คครับมันก็จะตรงกับตามรหัส ที่เป็นต้นขั้วอยู่นะครับท่านผู้ชม มันสอบกลับได้ก็ว่าอย่างนั้นโอ้โหเรานี่ฟังกันแล้วก็งงแล้วงงอีกนะครับท่านผู้ชมแล้วไปสอบกลับทำไมล่ะ มันง่ายถึงขนาดนั้นเหรอ อยากเสียเป็น 7,000 ล้านเหรอ หรืออย่างไรเพราะว่าการเลือกตั้งครั้งที่แล้วก็เป็นอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม ก็ไม่เห็นว่าจะมีปัญหาอะไรนี่ พอพรรคส้มแพ้เนี่ยโอ้โหมันมีปัญหากันจริงๆวันนี้อาจารย์คณะนิติศาสตร์ครับ200กว่าคนก็ยื่นกันอีกครับลงชื่อกันอีกเป็นหางว่าวครับ พออาจารย์คณะนิติศาสตร์หรือว่าอาจารย์มหาวิทยาลัยมาลงชื่อมายืนเข้าแถวกันอยู่ที่ผมนี่นึกถึงสมัยลุงตู่ครับท่านผู้ชม ตอนนั้นก็มาลงชื่อครับ เพื่อที่จะกดดันให้ลุงตู่ลาออกครับแล้วบอกว่าถ้าลุงตู่ไม่ลาออกพวกเราจะลาออกกันหมดครับท่านผู้ชม <laughs> มีไหม <laughs> ไม่มีสักคนเลยครับท่านผู้ชมที่ลาออกเหมือนคำขู่ครับท่านผู้ชม อันนี้ก็เหมือนกันครับต้อง ชี้แจง แต่คราวนี้มันดีครับคุณอนุทินลอยตัวครับเพราะมันไม่ใช่หน้าที่ของรัฐบาลมันเป็นหน้าที่ของกกต.คุณแสวงแล้วครับตอนนี้ก็ต้องสวดมนต์ครับนามสกุลบุญมีไม่เป็นไรครับคุณแสวงบุญมี มีบุญ ต้องชี้แจงได้ครับต้องให้การเลือกตั้งครั้งนี้ มันสามารถที่จะเดินหน้าได้ครับ แต่ถึงยังไงก็ตามครับท่านผู้ชม คุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยครับและพรรคการเมืองต่างๆเขาไม่สนแล้วครับใครจะว่าอย่างไรใครจะไปร้องกกต.ยังไงก็เป็นหน้าที่ของเขา แต่หน้าที่ของพรรคการเมืองครับ พรรคภูมิใจไทยก็ต้องเตรียมตัวฟอร์มทีมรัฐบาลต่อไปตราบใดที่ศาลยังไม่ตัดสินว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นโมฆะเลือกตั้งใหม่ก็โอเคต้องทำไปตามหน้าที่ครับท่านผู้ชม และที่สำคัญครับเราก็ทราบกันอยู่แล้วครับว่า คุณอนุทินชาญวีรกุลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยมีคะแนนสสอยู่ในมือถึง193เสียงโอ้โหมันเยอะครับท่านผู้ชม พอมันเยอะอย่างนี้แล้วมันเล่นตัวได้ครับสามารถต่อรองอะไรได้สามารถคุมเกมได้เหมือนที่ว่าแหละครับ ดังนั้นตรงนี้ครับ ก็พยายามที่จะ ทำให้แต่ละพรรคการเมืองครับพยายามที่จะต่อรองพรรคภูมิใจไทยและเห็นว่า ถ้าต่อรองมากฉันก็ไม่สน <laughs> ฉันไม่ยุ่ง ฉันไม่เอากับเธอ พรรคแรกครับ ที่ได้รับเทียบเชิญครับท่านผู้ชม เทียบเชิญเพื่อมาขอดูตัวครับท่านผู้ชมโอ้โหพรรคเพื่อไทยนี่แหละ ได้รับเทียบเชิญอย่างเป็นทางการครับ พอเพื่อไทยได้รับเทียบเชิญอย่างเป็นทางการพรรคไหนนะครับงอนตุปัดตุป่องเลยครับท่านผู้ชม ก็พรรคกล้าธรรมนั่นเองนะครับท่านผู้ชม พรรคกล้าธรรมก็พยายามที่จะออกข่าวครับว่า ตรงนี้เนี่ยทำไมเอาพรรคเราคือพยายามออกข่าวขู่บ้างปลอบบ้าง พยายามที่จะทำให้เห็นว่าฉันเนี่ยก็จะมีค่านะทำไมไม่สนใจฉันอ่ะทำไมจะไม่มา จีบฉันอ่ะ ฉันก็คนสวยเหมือนกันเนี่ยอย่างนั้นครับท่านผู้ชม คือพยายามงอนอยู่เรื่อยครับงอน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  แสดงให้พรรคภูมิใจไทยคุณอนุทินเห็นว่าเห็นไหมเขางอนแล้วโน่นเขางอนแล้ว คุณอนุทินก็ไม่สนครับ วันนี้ก็มีความเคลื่อนไหวกันเยอะแยะครับท่านผู้ชม เลขาธิการพรรคทั้งสองคนครับคุณไผ่ลิก กับเลขาธิการพรรค ภูมิใจไทยชัยชนกชิดชอบครับ ก็ต่อสายคุยกันเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมครับ ทางคุณธรรมนัสครับก็เช่นเดียวกันครับนักข่าวก็รอสัมภาษณ์ก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์มากมายนักเพียงแต่บอกว่า ผมนี่ไม่มีปัญหาอะไร ปัญหาที่แท้จริงของภูมิใจไทยกับกล้าธรรมคืออะไรครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมคงทราบดีครับเพราะว่า ภูมิใจไทยต้องการที่จะเอากระทรวงเกษตรและสหกรณ์กลับมาอยู่ในการบริหารของพรรคภูมิใจไทย โดยให้คุณสุปจีครับ เป็นรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีพาณิชย์กำกับ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพื่อให้มันสามารถที่จะเชื่อมโยงในการทำงานที่มันต่อเนื่องกันได้ครับท่านผู้ชม ดังนั้นตรงนี้ครับวันนี้ครับ คุณธรรมนัสพรหมเผ่าครับบอกว่ายอมแล้วครับยอมแล้วเราไม่มีข้อแม้เราไม่มีข้อ แลกเปลี่ยนอะไรเราไม่มีเงื่อนไขอะไรครับ ยอมฉันยอมเจ็บปวดนะครับท่านผู้ชม <laughs> เพื่อให้ได้เข้าร่วมรัฐบาลนะครับท่านผู้ชม หลายหลายคนครับในประเทศไทยของเราอาจจะคิดว่าตอนนี้ พรรคกล้าธรรมได้เข้าร่วมรัฐบาลแล้วใช่ไหมครับท่านผู้ชมยังครับท่านผู้ชมยังพรรคภูมิใจไทยนี่ แหมเล่นตัวอยู่ครับท่านผู้ชมเอ้ยเอาเลยงอนไปงอนไป เดี๋ยวก็ต้องคลานมาเพื่อจะมาขอเข้าร่วมรัฐบาลแหละ มาเดี๋ยวขู่อย่างโน้นขู่อย่างนี้ ตราบใดที่พรรค ภูมิใจไทยครับไม่มีเทียบเชิญอย่างเป็นทางการ ให้พรรคกล้าธรรมเข้ามาร่วมในการพูดคุยกัน ตั้งโต๊ะแถลงต่อผู้สื่อข่าวครับตราบนั้น พรรคกล้าธรรมก็ยังไม่ได้เข้าร่วมรัฐบาลครับมันหงุดหงิดนะครับท่านผู้ชม ร้อยเอกธรรมนัสนี่ประธานที่ปรึกษาพรรคนี่หงุดหงิดมากๆเลยน่าแปลกใจเหลือเกินครับทำไมหัวหน้าพรรคครับ ท่านนฤมลภิญโญสินวัฒน์ครับท่านผู้ชมทำไมถึงไม่ได้ออกมาครับ ในการพูดจาต่างๆแต่หลายคนบอกว่าเขามอบให้ร้อยเอกธรรมนัสไปแล้วกับ คุณไผ่ลิกแล้วในการที่จะเจรจาที่จะเข้าร่วมรัฐบาลหรือไม่ครับ ปัญหามันอยู่ที่ร้อยเอกธรรมนัสนะครับท่านผู้ชม ร้อยเอกธรรมนัสก็ไม่รู้ตัวบ้างว่าคนไทยส่วนใหญ่เขาก็ไม่อยากให้เข้าร่วมรัฐบาลอยู่เหมือนกันนั่นแหละ <laughs> เพราะว่าหลายๆคนบอกว่าพรรคนี้เป็นพรรคสีเทาครับที่จริงมันไม่ใช่ครับเป็นพรรคสีเขียว เขาอุตส่าห์เป็นพรรคสีเขียวยังไม่ว่าเขาอีกว่าเป็นพรรคสีเทาครับท่านผู้ชม ดังนั้นวันนี้ครับ ชัดเจนแล้วครับท่านผู้ชมนายกอนุทินก็บอกว่าผมก็ไม่ได้รังเกียจนี่สำหรับพรรคกล้าธรรมครับ ไม่รังเกียจแต่ทำไมไม่ส่งเทียบเชิญไปล่ะ ทำไมต้องให้เขารอกระวนกระวายอยู่ล่ะ สำหรับพรรคกล้าธรรมก็เช่นเดียวกันครับงอนมาหลายวันแล้วครับท่านผู้ชม เขาไม่มางอสักทีเลยก็บอกเลยครับพร้อมแล้ว จะเอาอะไรก็เอา เอาเลย ฉันไม่มีอะไรที่จะไป ต่อรองกับคุณแล้วคุณสนใจอะไรฉันฉันก็ยอมหมดแล้วฉันยอมครับยอมหมดครับร้อยเอกธรรมนัสบอกว่ายอมแล้วครับท่านผู้ชมเพื่อให้ได้เข้าร่วมรัฐบาลครับโอ้โหสนุกเลยนี่ครับท่านผู้ชม อย่าหนีหายไปไหนซะก่อนนะครับท่านผู้ชมเรามา ร่วมฟัง ข่าวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ การจะเข้าร่วมรัฐบาลของพรรคกล้าธรรมในคืนนี้ครับ เอาละครับภาพ background ด้านหลังก็อธิบายเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็คือประตูเข้างานหาดใหญ่ไชน่าทาวน์ตรงนี้แหละครับท่านผู้ชมครับ ทักทายท่านผู้ชมก่อนครับที่เข้ามาให้กำลังใจผมในคืนนี้ครับคุณอุทัยสิงแก้วครับแล้วก็คุณจาริสุดา คุณธรรมเนียมจำลองคุณนวรัตน์ไกรจันทร์คุณสมชายคุณนิพนธ์ปัญจโภคากิจครับขอบคุณมากๆเลยครับที่เข้ามาทักทายกันคุณชูวิทย์ โอ้โหคุณชูวิทย์นี่ถ้ายังไงช่วยเข้ากลุ่มไลน์ FC Director Silapachai หน่อยนะครับผมอยากคุยกับคุณชูวิทย์เหลือเกินครับตอนนี้ก็พยายามดูว่าคุณชูวิทย์เข้ามาหรือเปล่าถ้าเข้ามาเดี๋ยวก็จะได้คุยกันนะครับคุณลิซ่าพีครับคุณจำรัด คุณแคนซีครัชครับท่านผู้ชม ขอบคุณมากๆเลยครับที่เข้ามาทักทายกันถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยนะครับ คุณ SFV สาวยะโสธรครับคุณวินัทกัมปนาทคุณพี่ของเรานะครับ คุณสมใจคุณยงยุทธเมฆสุนทรครับ สวัสดี มีชัยครับท่านผอ.ทีม FC ทุกท่านเด้อครับ อีสานแท้เด้อครับถ้าอย่างนั้นโอเคครับขอบคุณมากครับชาวอีสานผมมีเพื่อนเยอะแยะเช่นเดียวกันครับที่อีสานนี่ คุณปกาพันธ์ครับขอบคุณมากๆเลยครับคุณนางฟ้าก็เช่นเดียวกันครับขอให้มีความสุขปลอดภัยและเป็นกำลังใจให้กันและกันครับซินเจียยู่อีซินนี้งวดใจครับ ขอให้มีความสุขมีสุขภาพแข็งแรงและก็รวยเฮงๆๆกันนะครับ คุณอะไรอีกครับที่เข้ามาทักทายครับคุณลุงครับขอบคุณมากๆเลย ขอพร้อมกับคุณ เดี๋ยวอ่านให้หมดนะครับท่านผู้ชมคุณหัวใจให้เธอครับคุณยายเห็นด้วยจ้านี่ก็สมาชิกครับ ขอบคุณเหลือเกินครับที่ไม่ทอดทิ้งกันครับ ใครอีกครับที่เข้ามาทักทายกันในช่วงนี้ครับ เลื่อนไปเรื่อยๆครับเพื่อจะดูอ่านให้ครบกันทุกคนจะได้ไม่ต้องเสียใจกันอีกครับคุณเพียรครับขอบคุณมากๆเลยที่เข้ามาทักทายน่าจะ เรียบร้อยครบทุกคนแล้วครับสำหรับช่วงแรกของรายการในคืนนี้ใครเข้ามาในช่วงหลังก็ขอท่านผู้ชมที่เข้ามาก่อนนะครับช่วยทักทายแทนผมด้วยครับ เอาเรื่องแรกเลยครับมา นำเสนอให้กับท่านผู้ชมทุกท่านได้รับฟังกันครับ ก็เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพรรคกล้าธรรมและก็พรรคภูมิใจไทยนะครับท่านผู้ชม บางคนบอกว่าพรรคกล้าธรรมไม่ได้เข้าแล้วร่วมรัฐบาลครั้งนี้ครับ เพราะว่าตอนนี้มันก็หลายวันแล้วทำไมพรรคภูมิใจไทยถึงไม่เชิญล่ะ ภูมิใจไทยเนี่ย คงอยากจะให้กล้าธรรมไปเป็นฝ่ายค้านอีกพรรคหนึ่งหรืออย่างไรครับท่านผู้ชม ท่านนายกรัฐมนตรีออกมาเลยครับอนุทินบอกว่าไม่จริงไม่จริง กระแสข่าวเขี่ยกล้าธรรมเป็นฝ่ายค้านนั้นไม่จริงครับท่านผู้ชม ถ้าไม่จริงก็แสดงว่ากล้าธรรมนี่ ได้เข้าร่วมรัฐบาลเหรอ ก็ไม่จริงไม่จริงครับท่านผู้ชมเพราะว่ายังไม่ได้เชิญมาอย่างเป็นทางการ <laughs> เพียงแต่บอกว่า ไม่จริงว่าจะเขี่ยให้ไปเป็นฝ่ายค้านครับ วันนี้ครับเมื่อเวลา 16:15 น.ครับที่โรงเรียนอัสสัมชัญ นายอนุทินชาญวีรกูลครับนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีมหาดไทยและในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีมีกระแสข่าวว่าไม่ดึงพรรคกล้าธรรมร่วมรัฐบาลให้ไปเป็นฝ่ายค้านว่า ไม่จริงครับ เมื่อถามว่านายไผ่ลิกเลขาธิการพรรคกล้าธรรมคาดการว่า ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีเกษตรและสหกรณ์ในฐานะประธานที่ปรึกษาพรรคกล้าธรรมเนี่ยจะพูดคุยกับนายกในวันพรุ่งนี้ครับเขาจะมีการประชุมครม.กัน 17 กุมภาพันธ์ นายอนุทินกล่าวว่าต้องคุยกับทุกพรรคอยู่แล้วครับท่านผู้ชม ยังไม่ได้รับปากเลยครับแต่บอกว่าไม่จริงครับ ยังไม่เคลียร์ให้พรรคกล้าธรรมไปเป็นฝ่ายค้านครับท่านผู้ชมแต่เราก็รู้อยู่แล้วครับมันมีปัญหาอยู่แล้ว ในเรื่องของการจัดสรรตำแหน่งรัฐมนตรีที่ยังไม่ลงตัวครับ แต่วันนี้ครับท่านผู้ชมครับนี่แหละเมื่อสักครู่นี้เองครับ ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าครับท่านผู้ชม เรียบร้อยโรงเรียนสีน้ำเงินอนุทินแล้วครับธรรมนัสบอกอยู่ที่ภูมิใจไทยจัดสรรเก้าอี้เกษตรไม่มีผูกขาดไม่ต่อรองครับยอมครับท่านผู้ชมยอม ไม่ต่อรองอะไรทั้งสิ้นครับ จัดสรรมาเอาทั้งนั้นครับท่านผู้ชมขอให้ได้ร่วมรัฐบาลนะครับท่านผู้ชมโอ้โห เอาถึงขนาดนี้แล้วเหรอผู้กอง ธรรมนัสแจงครับยังไม่ได้คุยรายละเอียดการจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคภูมิใจไทย เหตุต้องรอกกต.รับรองก่อน ชี้ว่าน่าเป็นห่วงหลังมีคนร้องเรียนความไม่โปร่งใสหลายประเด็น ยันว่าไม่มีการผูกขาดกระทรวงใดกระทรวงหนึ่งครับนี่ออกมาแล้วว่าไม่ผูกขาด ไหนใครบอกว่าจะเอากระทรวงเกษตรให้ได้ถ้าไม่ได้กระทรวงเกษตรก็จะเป็นฝ่ายค้านนี่ก็ไม่จริงครับนี่ยอมหมดแล้ว วันนี้ครับท่านผู้ชม ที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับในฐานะประธานที่ปรึกษาพรรคกล้าธรรม กล่าวถึงสถานการณ์ทางการเมืองขณะนี้ว่ามีการเจรจาร่วมรัฐบาลกันแต่ในส่วนของพรรคกล้าธรรมเนี่ยยังเก็บตัวเงียบทั้งวัน ตนไม่ได้เก็บตัวเงียบครับ ตัวเอกธรรมนัสบอกไม่ได้เก็บตัวเงียบเลยผมนี่แหมพูดคุยทั้งวันเลย และยังประจำการอยู่ในที่ตั้งครับท่านผู้ชมนี่ยังอยู่ที่กระทรวงเกษตรนี่แหละและติดตามข่าวสารจากสื่อมวลชนในการนำเสนอข่าวอย่างต่อเนื่องครับ คือเงี่ยหูฟังอยู่ตลอดครับท่านผู้ชมว่าเอายังไงภูมิใจไทยเอายังไงส่งคนมาเชิญเราหรือยังครับเงี่ยหูฟังอยู่ตลอดอยู่ในที่ตั้งครับท่านผู้ชม ยืนยันว่าการเจรจายังไม่ได้มีการลงรายละเอียดจัดตั้งรัฐบาลอย่างเป็นทางการ และไม่ได้มีการต่อรองอะไรทั้งสิ้นครับท่านผู้ชม ออกมาชัดเจนนะครับว่าร้อยเอกธรรมนัสบอกว่าไม่มีการต่อรองใดๆทั้งสิ้นครับ ซึ่งตรงนี้ครับตามหลักการแล้วการจัดตั้งรัฐบาลต้องดูความชัดเจนของกกต.ว่าจะเซ็นรับรองผลการเลือกตั้งได้หรือไม่ หรือมีการนับคะแนนเกิน 95% หรืออย่าง ถึงจะมีการพูดคุยเจรจาในรายละเอียดจัดตั้งรัฐบาลครับท่านผู้ชม ถึงแม้ว่าจะยอมครับต้องวางฟอร์มนิดหนึ่ง <laughs> ยอมแต่ก็มีฟอร์มด้วยครับท่านผู้ชม ว่าตรงนี้ที่เราเฉยๆอยู่อย่างนี้ที่เรายังไม่ผลีผลามเข้าไปเนี่ยเพราะยังไม่รู้เลยว่ากกต.เนี่ยเขาจะประกาศรับรองหรือเปล่า ปากกับใจก็น่าจะไม่ตรงกันครับท่านผู้ชม <laughs> ร้องอยู่ตลอดเวลาว่าทำไมไม่เชิญทำไมไม่เชิญแต่มาวันนี้บอกอ๋อ เราเนี่ย เรียบร้อยครับท่านผู้ชมยอมแต่ว่าก็ต้องมีฟอร์มไปก่อนครับท่านผู้ชมเมื่อถามต่อว่าครับมีการนำเสนอข่าวว่าพรรคภูมิใจไทย จะไม่ให้ร่วมรัฐบาลกับพรรคกล้าธรรมแล้วครับและปูทางให้นางสุปจี สุธรรมพันธ์ครับนั่งรองนายกและรัฐมนตรีพาณิชย์กำกับดูแลกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ร้อยเอกธรรมนัสกล่าวว่า ยังไม่มีพรรคคนของพรรคการเมืองใดครับพูดถึงประเด็นนี้มีเพียงสื่อเสนอข่าวรายวันครับยังไม่มีใครพูดเลยสื่อเท่านั้นเองแหละเสี้ยมตลอดวัน <laughs> ตลอดเวลาครับเสี้ยมอยู่ตลอด เสี้ยมให้เขาเนี่ยทะเลาะกันเสี้ยมให้เขาบาดหมางกันทั้งนั้นแหละสื่อทั้งนั้นแหละครับสื่อเนี่ย เป็นอะไรทั้งขึ้นทั้งลงนะครับท่านผู้ชม ลงก็สื่อครับขึ้นก็สื่อเหมือนกันครับโทษสื่อทั้งนั้นครับเมื่อถามถึงกรณีพรรคการเมืองอื่นๆได้มีการพูดคุยและแสดงเจตจำนงว่าจะไม่ขอร่วมกับพรรคกล้าธรรม ร้อยเอกธรรมนัสกล่าวว่า เมื่อการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาครับตนเคยสังกัดพรรคพลังประชารัฐและมีสสบางกลุ่มที่เป็นคนคอยปั่นกระแสเสี้ยมให้เกิดการถกเถียงกันอย่างเป็นวงกว้างและปัจจุบันครับกลุ่มบุคคลดังกล่าว ก็ได้ไปสังกัดอยู่ในพรรคภูมิใจไทยครับตนจึงไม่ทราบรายละเอียดว่าเขามีความคิดเห็นกันอย่างไรครับท่านผู้ชม สมัยอยู่ร่วมกันเนี่ย ผู้กองน่าจะทำอะไรกับเขาต้องมีความรู้สึกไม่ดีหรืออย่างไรครับท่านผู้ชมพอเขาออกจากพรรคพลังประชารัฐไปแล้ว เขาไปอยู่ภูมิใจไทยครับคราวนี้เนี่ยเขาเป็นพรรคที่ใหญ่กว่าครับเขาได้เปรียบเนี่ยเขาก็ต้องบอกว่าก็ไม่อยากได้ให้ร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยเข้ามาร่วมรัฐบาลเลยครับ ถามอีกว่า พรรคกล้าธรรมอยากได้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ไว้บริหารเองหรือไม่ หากได้ร่วมรัฐบาล ร้อยเอกธรรมนัสกล่าวว่าเป็นนักการเมืองจะยึดกระทรวงนั้นกระทรวงนี้เป็นไปไม่ได้และไม่มีการผูกขาดในการบริหารกระทรวงต่างๆซึ่งการจัดสรรเนี่ยมันอยู่ที่แกนนำของพรรคครับเขาจะเจรจากันไม่ใช่ตนจะ อยากอยู่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ตนต้องเอาไว้ได้อยู่ตลอดเวลา ซึ่งเป็นการผิดมารยาททางการเมือง แต่ผู้กองพูดนะ <laughs> ผู้กองเคยพูดนะว่าอยากได้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพื่อต่อยอดต่อไปนะ หลายคนบอกว่าถ้าได้อีกเนี่ยโอ้ยถ้าหากว่าร้อยเอกธรรมนัสดูแลกระทรวงเกษตรและสหกรณ์อีกเนี่ย พรรคภูมิใจไทยก็ภูมิใจไทยเธอต่อไปก็ไม่ภูมิใจแล้ว <laughs> ดังนั้นตรงนี้ก็ต้องต่อรองเจรจาจนกระทั่งวันนี้ร้อยเอกธรรมนัสบอกผมก็ไม่ได้พูดอะไรเลยครับ การเจรจาเป็นเรื่องสำคัญครับและขอให้ติดตามความชัดเจนจากคณะผู้บริหารพรรคกล้าธรรมเท่านั้น ส่วนทิศทางของพรรคการเมืองขนาดเล็กครับมีเพียงการพูดคุยว่าหากพรรคกล้าธรรมเดินไปทางใดก็จะขอร่วมอุดมการณ์ด้วยเท่านั้นเองครับ เราก็ทราบดีครับว่าพรรคเล็กตอนนี้ก็ยอมไป เข้าหาครับท่านผู้ชมบอกว่าเข้าไปแสดงความยินดีด้วยเราไม่ได้มาขอเข้าร่วมรัฐบาลแต่เรามาขอแสดงความยินดีครับ ให้พรรคภูมิใจไทยเขาได้เห็นหน้าครับโอ้นี่พรรคนั้นนะอันนี้พรรคนี้นะนี่เป็น มันก็จะได้ มาอยู่ร่วมหลังคาเดียวกันครับคือหลังคารัฐบาลนั่นเองครับท่านผู้ชม เมื่อถามถึงสไตล์การเมืองของร้อยเอกธรรมนัส ซึ่งผู้กองธรรมนัสบอกว่าตนไม่เคยทำใครก่อน และขณะนี้ยังไม่มีเรื่องบาดหมางใจอะไรกัน ส่วนการเลือกตั้งที่ผ่านมาเป็นเรื่องปกติที่ต้องมีการสู้ในการเลือกตั้งครับไม่ใช่การฮั้วเลือกตั้งหรือหลบให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ส่วนกระแสข่าวว่าตนมีเรื่องบาดหมางกับนายเนวินชิดชอบไม่เป็นความจริงเพราะนายเนวินไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องทางการเมืองและไม่ควรดึงบุคคลภายนอกเข้ามาเกี่ยวข้องในการหารือเพราะอาจจะผิดกฎหมายเลือกตั้งครับท่านผู้ชม คือที่ท่านร้อยเอกธรรมนัสพูดเรื่องนี้ขึ้นมาเพราะว่า มีข่าวว่าจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับลูกท็อปวราวุธเนี่ย ย้ายมาทั้งหมดเลยครับท่านผู้ชมครั้งที่แล้วเนี่ยยกพวกมาทั้งหมดนะครับ ยอมทิ้งพรรคที่คุณพ่อสร้างไว้ให้มาอยู่กับภูมิใจไทยและตั้งใจว่า เก้าอี้ของสสสุพรรณบุรีครับท่านผู้ชมจะต้อง ได้กับพรรคภูมิใจทั้งหมดภูมิใจไทยทั้งหมดครับแต่ปรากฏว่า ร้อยเอกธรรมนัสครับ ไปตีท้ายครัวมาได้หนึ่งที่นั่งเลยครับตรงนี้แหละก็บอกว่าอันนี้แหละที่มันหมางใจกันว่าแม้ตกลงกันแล้วว่าจะหลีกทางให้เนี่ยอย่างนี้มันทำให้เสียฟอร์มเนี่ย ร้อยเอกธรรมนัสบอกว่าไม่เรื่องการเลือกตั้งก็ต้องเลือกตั้งดิ ถ้าฮั้วกันอย่างนั้นนั่นแหละมันคือผิดกฎหมายการเลือกตั้งอยู่แล้วนั้นเราเนี่ยต้องสู้กันอย่างเป็นธรรมที่สุดครับ ซึ่งตรงนี้ครับ ถามถึงกรณีพรรคประชาชนชวนพรรคกล้าธรรมมาร่วมตรวจสอบเป็นฝ่ายค้านหรือไม่ ถามว่าอยากเป็นฝ่ายค้านไหมครับท่านผู้ชมครับ ร้อยเอกธรรมนัสบอกว่าอย่าคิดไปไกลถึงขนาดนั้นเลย <laughs> ผมไม่อยากเป็นฝ่ายค้านหรอก ขอให้รอความชัดเจนจากกกต.ก่อน เพราะไม่รู้สถานการณ์จะออกมาในรูปแบบใดและผลลัพธ์ที่ได้จะเกิดอะไรขึ้น เพราะมีคนร้องเรียนความไม่โปร่งใสในหลายประเด็นและเสี่ยงที่จะทำให้เกิดสุญญากาศทางการเมืองซึ่งเป็นเรื่องที่น่ากังวลครับท่านผู้ชม และปัจจุบันครับมีนักวิชาการหลายท่านโทรมาสอบถามในกรณีนี้ ซึ่งตนไม่ทราบรายละเอียดแต่หากสำนักงานอัยการสูงสุดชี้ว่ากกต.ทำผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญตามมาตรา 85 จริงๆ ประเด็นนี้เป็นประเด็นที่น่ากลัวและน่าเป็นห่วงมากที่สุด เพราะจะไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ แต่หากความผิดเกิดจริงและนำไปสู่การเลือกตั้งใหม่พรรคกล้าธรรมก็มีความพร้อม มั่นใจว่าคะแนนเสียงจะเท่าเดิมหรือมากกว่าเดิมครับท่านผู้ชม เรามีเป็นตัง ไม่ต้องกลัว <laughs> ว่าเราไม่มีเลือกกี่ครั้งกี่ครั้งเราก็มีสำรอง <laughs> แน่นอนครับท่านผู้ชมครับร้อยเอกธรรมนัสบอกมั่นใจครับเลือกตั้งครั้งต่อไปเราก็ได้เท่าเดิมครับหรืออาจจะเสริมมากขึ้นกว่าเดิมก็เป็นได้ครับ ซักว่าครับ นักข่าวนี่ซักเลยครับซักว่ากรณีมีข่าวว่า พรรคการเมืองต่างๆจะได้ประจำกระทรวงนั้นกระทรวงนี้ครับ ร้อยเอกธรรมนัสกล่าวว่าเป็นเรื่องที่จะทำให้ข้าราชการกระทรวงทำงานลำบากขึ้น ซึ่งอาจจะทำให้การดำเนินงานที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนติดขัดครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็เริ่มปล่อยข่าวนะครับว่านี่รัฐมนตรีคนนี้จะไปเป็นอยู่กระทรวงนั้นครับ ข้าราชการก็ต้องมาห้อมล้อมครับก็ต้องมา แสดงตนครับท่านผู้ชมนี่แหละครับก็คือการเมืองซึ่งเกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้แต่ที่สำคัญที่สุดครับ ร้อยเอกธรรมนัสยอมครับ ยอมแก่แต่ต้องมีฟอร์มเหมือนที่ว่าครับ คอยดูต่อไปนะครับท่านผู้ชม ดูไปสองฝากกับฝากหนึ่งคือฝากของกกต.ว่าจะสามารถชี้แจงให้กับ ศาลปกครอง สำนักงานตรวจสำนักงาน ตรวจแผ่นดินครับสำนักงานอะไรนะ ที่มีประชาชนเข้าชื่อกันนะครับ เพื่อที่จะ ส่งศาลรัฐธรรมนูญต่อไปนะครับท่านผู้ชมตรงนั้นก็คือสิ่งซึ่ง ทาง กกต.ครับ สำนักงานตรวจการแผ่นดินครับผู้ตรวจการแผ่นดินแหมนึกอยู่ตั้งหลายรอบครับท่านผู้ชม ส่งไปให้ผู้ตรวจการแผ่นดินครับท่านผู้ชมซึ่งมีคณะกรรมการอยู่2คนแค่นั้นเอง ผู้ตรวจการแผ่นดินก็จะตรวจสอบครับและตอนนี้ผู้ตรวจการแผ่นดินก็เร็วเหลือเกินครับไม่เหมือนสมัยของนายทักษิณชินวัตรที่มีผู้ไปยื่นว่านั่นแหละที่ไม่เข้าคุกและที่นอนอยู่ชั้น14นะแหมช้าเหลือเกินครับแต่พอถึงกรณีนี้ครับพอยื่นปั๊บครับก็ทำหนังสือปุ๊บไปยังกกต.ครับเพื่อที่จะให้กกต.เนี่ยชี้แจงมา ตามข้อละเอียดทั้งหมดนี้ แล้วจะได้พิจารณาครับว่าจะส่งเรื่องต่อไปให้ศาลรัฐธรรมนูญนี่ได้วินิจฉัยต่อไปหรือไม่ครับท่านผู้ชม ดังนั้นการเมืองกำลังเข้มข้นครับ ฝ่ายกกต.ที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งครับว่าสามารถจะเอาตัวรอดหรือเปล่าทำให้การเลือกตั้งครั้งนี้ครับ ผ่านไปได้และมีการรับรองได้หรือเปล่า ส่วนทางฝ่ายการเมืองครับพรรคการเมืองที่เป็นแกนนำก็ ทำหน้าที่ในการที่จะรวบรวมเสียงให้ได้มากที่สุดครับ ถ้าหากว่าทุกอย่างราบรื่นครับก็จะได้จัดตั้งรัฐบาลทันทีครับท่านผู้ชมจับตาอย่างใกล้ชิดครับสำหรับการเมืองในเวลานี้ครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามารับชมรายการและก็ให้กำลังใจผมด้วยดีมาโดยตลอดทุกๆคืนครับ คุยกันวันละเรื่องสองเรื่องทุ่มครึ่งถึง2 ทุ่ม เราจะพบกันครับคืนนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ